โมเลกุลมณีแดงหรือชื่อภาษาอังกฤษคือ Red Gems ย่อมาจาก Rejuvenating DNA by Genomic Stability Molecules เป็นผลจากการต่อยอดการพบ กลไกต้นน้ำของความชรา บริเวณรอยแยก Youth DNA Gap ตรงจุดที่มี DNA Methylation และเป็นที่มาของโมเลกุลมณีแดง ค้นพบครั้งแรกในโลกโดยนักวิจัยไทย ประโยชน์ของโมเลกุลมณีแดงคือ
1
รักษาโรคที่มีกลไกมาจากเซลล์เนื้อเยื่อและอวัยวะเสื่อมสภาพในคนแก่ชรา
2
รักษาโรคที่อวัยวะเสื่อมสภาพอาทิ ไฟไหม้น้ำร้อนลวกปอดพังตับสมองพังไตพังจากสารพิษ
3
อาจใช้ป้องกันและรักษามะเร็งได้ โดยการแก้ไขและป้องกันการแก่ชราของเซลล์เม็ดเลือดขาว
4
ชะลอการเสื่อมของร่างกายในเด็กที่มีความผิดปกติของยีน ซ่อมแซม DNA
5
ใช้เสริมความงาม